เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลำแปลงหน้าลำนี้นะคะ All New สองพันสิบสอง นะคะ มาอัพหน้าเป็นตัวสเทลนะคะสำหรับ สี่ ประตู Highlander สีดำลำนี้นะคะ นี่อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการเปลี่ยนของเรานะคะก็จะมีฝากระโปรงหน้านะคะ ชุดไฟหน้าชุดสายไฟแท้ตรงรุ่นนะคะ กระจังหน้ากันชนหน้า สเกิร์ตนะคะขาล็อกกันชน ไฟตัดหมอกนะคะ ฝาครอบไฟตัดหมอกค่ะ สีดำดุๆแบบนี้เลยนะคะ สีฉ่ำๆกันเลย ให้ดูงานกันเลยนะคะ รถเป็นตัวสูง Highlander นะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ หนึ่งลำนี้นะคะ มาไกลจากสิงห์บุรีเลยนะคะ แปลงให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อัพตัว อ่าดังที่ลูกค้าต้องการแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวสเทลแบบนี้เลยนะคะ เราจัดให้ในงบนะคะ ลูกค้างบเท่าไหร่ลูกค้าก็แจ้งมานะคะ เราก็จัดให้ได้ตามงบแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะหนึ่งลำนี้นะ เดี๋ยวเราพาไปดูทรงรอบคันกันค่ะ ทรงรอบคันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ รถเป็นตัวยกสูง Highlander สีดำสี่ประตูนะคะ เป็นตัว All New สองพันสิบสอง เลยนะคะ standard เดิมๆเลย เนี่ยข้างหลังก็จะเป็นตัว standard เดิมๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลย สีดำนะคะ อ่า หล่อๆเลยค่ะ ดุดันเลยนะคะ สวยลงตัวค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามทักแชท add ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ สามารถติดต่อที่ช่างตั้มโดยตรงได้เลยนะคะ ให้ดูความแบบสเปคนะคะ ของความห่างความระยะนะคะ ของแต่ละจุดต่างๆนะคะ สเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะ นี่ให้ดูงานเนียนๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ฝากหน้านี้ไว้เป็นหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับรถรุ่น All New สองพันสิบสอง นะคะ หรือหรือว่าจะเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า นะคะ เป็นตัวเตี้ยหรือตัวสูงนะคะ ที่แบบว่าเป็นตัว สองพันสิบเจ็ด สิบแปด นะคะ อยากจะอัพหน้าสเทลนะคะ ฝากหน้านี้ไว้เป็นแนวทางนะคะ สวยๆค่ะ หล่อลงตัวเลยนะคะ แค่อัพหน้าตรงนี้นะคะ ก็ทำให้รถแบบอัพเพิ่มมาตั้งหลายปีเลยนะคะ จากรถปี สิบสอง นะคะ กลายเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ที่สวยลงตัวขนาดนี้นะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้านตั้มออโต้ช็อปด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณลูกค้าลำนี้จากสิงห์บุรีมากๆเลยนะคะ เฮงๆรวยๆเดินทางปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ